สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ มาแล้วนะคะ โปรใหม่ล่าสุดนะคะของเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็เดือนเมษาก็ผ่านไปแล้วนะคะไอโปรเก่านั้นก็หมดไปแล้วตั้งแต่วันที่ 7 นะคะ ก็โปรนี้นะคะ เป็นโปรใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มาให้แฟนทางบ้านเลือกช็อปกันนะคะ โปรนี้นะคะเป็นโปรกาแฟ 4 กล่องนะคะ แฟนทางบ้านแต่นะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะที่วางข้างหน้านี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงมะม่วงนะคะ หน้ามะม่วงนะคะ อันนี้นะคะเป็นมะม่วงแผ่นนะคะ ก็มีผสม อะไรนะมะพร้าวด้วยนะคะ บางอันก็ไม่มีเดี๋ยวเราค้าเค้ากันไปนะคะ เพื่อแฟนทางบ้านจะได้หลายรสชาตินั่นเองนะคะ แต่ว่ามะพร้าวนี่มันจะดีนะคะ มันทำให้ไม่ติดฟันนะคะ แล้วก็จะกินง่ายอร่อยด้วยนะคะ แฟนทางบ้านนี่ค่ะ โปรกาแฟ4กล่องนะคะ แถมมะม่วงแผ่นนะคะ แบบออร์แกนิกเลยนะคะ แฟนทางบ้านนี่ค่ะ 1ถังหรือว่า 1 กระปุกอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มีหูหิ้วแบบนี้เลยนะคะ ไป 1 กระปุกนะคะ แถมด้วยนะคะ แน่นอนนะคะ เราดื่มกาแฟเรากินมะม่วงแผ่นนะเราก็ต้องมีนี่นะคะ ทิชชู่นะคะ เป็น คราวนี้เป็นทิชชู่น้องแมวนะคะ น้องแมวรวมมิตรนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ว่าจะแฟนทางบ้านจะได้แบบนี้หรือแบบนี้นะคะ หรือว่าแบบนี้นะคะ แน่นดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นป้าเพชซี่จะเรียกว่ารวมน้องแมวนะคะทิชชู่รวมน้องแมวไป1ห่อนะคะ แฟนทางบ้านทั้งเซตนี้นะคะ แฟนทางบ้านจะได้ไปประมาณ 6 ชิ้นนะคะ กาแฟ4กล่องนะคะมะม่วงแผ่น1ถังนะคะ หรือว่า1กระปุกนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะทิชชู่นะคะแน่นมากเลยนะคะ แฟนทางบ้านเป็นรูปน้องแมวนี่นะคะ ไป1ห่อนะคะ ในราคาเพียง 999 บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีค่าส่งแบบ EMS ด้วยนะคะ แฟนทางบ้านสนใจก็แอดไลน์ที่ป้าเพชซี่ขึ้นให้นี้เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเข้าไปในที่ Shopee ก็มีเหมือนกันนะคะ หรือว่าเข้าไปใน Facebook Petssy Channel หรือว่า petssy coffee ก็ได้เหมือนกันนะคะป้าเพชซี่ก็ขอฝากโปรนี้ไว้เลยนะคะ แฟนทางบ้านก็เราจะขายจนกว่ามะม่วงแผ่นของเราจะหมดนะคะ โปรนี้นะคะ แต่จริงๆก็อยากให้ถึงวันที่ 7 เดือนหน้านะคะ เพราะว่าโปรเราจะเป็นโปร 7 7 นะคะ สตาร์ท 7 แล้วก็หมดวันที่ 7 ของเดือนหน้านะคะ แต่อันนี้มา late นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องรอมะม่วงแผ่นด้วยนะคะ ก็สนใจก็ทักป้าเพชซี่เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากไปด้วยนะคะช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย